สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำว่าเปิดเครื่อง Formovie Theater ครั้งแรกต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เตรียมถ่านรีโมทขนาด เอ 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 นะครับสองก้อน เพราะว่ารีโมทมันไม่แถมถ่านมาให้นะครับ ในส่วนของสายไฟเนี่ยจะเป็นหัวกลมนะครับ ส่วนท้ายเนี่ยจะเป็น ซี ห้า นะครับของมันโดยเฉพาะ ในกล่องจะมีผ้าไมโครไฟเบอร์แถมให้นะครับ เอาไว้เช็ดทำความสะอาดเลนส์ครับ ในคู่มือมีบอกนะครับว่าเราใช้จอกี่นิ้วควรจะวางเครื่องห่างจอเท่าไหร่นะครับ ในการเปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ ก็แนะนำให้เสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับจากเครื่องเล่นหรือ เอ วี อาร์ ของท่านนะครับ เข้าช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สาม ของ Formovie นะครับ เพราะว่าช่องนี้มันจะมี เอ อาร์ ซี นะครับผม เวลาเราเล่นแอปพลิเคชันอย่างเช่น YouTube ใน Formovie นะครับ เสียงมันจะได้ส่งกลับไปที่เครื่องเสียงของท่านได้นะครับ ในครั้งแรกที่เครื่องติดขึ้นมานะครับ มันจะบังคับให้เราจับคู่รีโมท ให้กดปุ่ม Home นะครับ กับปุ่ม Back พร้อมกันจ่อไว้ที่หน้าเครื่องนะครับ ไม่เกิน หนึ่ง เมตร ค้างไว้นะครับ สิบ วิ จนมันมีเสียงดังตึ้งนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนหน้ามาเป็นหน้านี้นะครับ กด next ไปเลยครับผม Region ก็เลือก Thailand ไปครับผม ส่วนภาษาของตัวเครื่องเนี่ยก็แล้วแต่ถนัดเลยครับ จะภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ครับ ตรงนี้กด skip ไปก่อนนะครับ ปุ๊บก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ครับผม มันจะบังคับให้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะฮะ เราก็รอไปประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ จนกว่าอัพเฟิร์มแวร์เสร็จ เมื่ออัปเดตเฟิร์มแวร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องมันจะรีสตาร์ทหนึ่งทีนะฮะ พอเครื่องติดอีกครั้งมันจะเข้าหน้าจับคู่รีโมทอีกครั้งหนึ่ง เราไม่ต้องจับคู่แล้วนะครับ เรากดปุ่มอะไรก็ได้ครับ ข้ามไปเลยครับ ในส่วนของหน้าโฟกัสเราก็กด next ไปก่อนนะครับผม ปรับ keystone แล้วก็ next ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตั้งทีหลัง ตรงนี้มันให้เลือก region อีกทีนึงครับ ก็เลือก Thailand ไปครับ แล้วมันจะให้เราล็อกอินบัญชี Google นะครับ เผื่อเวลาจะโหลดแอปจาก Play Store เราจะล็อกอินหรือว่ากด skip ไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีพวก Google Assistant นะครับ แล้วก็ข้ามไปก่อนเลยก็ได้ครับ หรือว่าจะล็อกอินก็แล้วแต่ท่านนะฮะ ตรงนี้เป็นส่วนของ Password นะครับ เราก็ใส่เลขอะไรไปก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้ครับ เสร็จแล้วมันจะไปอยู่หน้าแรกนะครับ ของระบบ Android ที วี ของ Formovie Theater นะครับ ให้เรากดปุ่มปุ่มนี้นะครับ ที่รีโมท เพื่อเราจะมาตั้ง Keystone นะครับ กับขนาดจอ แล้วก็โฟกัสนะครับ นี่ฮะ มันจะมาหน้านี้ปึ๊บแล้วให้เราเลือกที่ Keystone Collection นะครับ ก่อนที่เราจะใช้รีโมทปรับ Keystone นะครับ เราจะต้องหาระยะวางที่เหมาะสมให้กับตัวโปรเจคเตอร์ก่อนนะครับ ที่ผมให้เปิดหน้า Keystone ทิ้งเอาไว้เนี่ย มันจะได้ง่ายกับการที่เราเล็งมุมนะครับ เนื่องจากโปรเจคเตอร์ประเภท Ultra Short Throw เนี่ย มันไม่มีเลนส์ shift ขึ้นลง หรือว่า zoom in zoom out นะครับ เราต้องใช้การขยับเครื่องให้พอดีกับขนาดหน้าจอของเราแทนนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นลูกค้าใช้จอขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนะครับ ต้องวางเครื่องเนี่ยห่างจากตัวเนื้อจอเนี่ย สามสิบสาม เซนนะครับ ตามตารางสังเกตระยะ D-Dock นะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยให้สังเกตตรงระยะ H นะครับ เราต้องวางจากเหนือจอจนถึงฐานที่วางเครื่องโปรเจคเตอร์เนี่ย สี่สิบสาม เซนครับ ตัว Formovie Theater เนี่ยที่ฐานล่างมันมีปุ่มปรับระดับนะครับ แต่ว่ามันสามารถปรับได้แค่ด้านหน้าเท่านั้น ก็คือทำให้ด้านหน้าเชิดสูงขึ้น โดยใช้การหมุนด้านข้างแบบนี้นะครับ แต่ถ้าจะเอาเป๊ะนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อเป็นขารองเฟอร์นิเจอร์แบบนี้นะครับ มันมีหลายความสูงให้เลือกนะฮะ หก เซน แปด เซน สิบ เซน สิบสอง เซน สิบห้า เซน แล้วก็ สิบแปด เซน วิธีคำนวณว่าเราจะต้องซื้อขาตั้งที่ความสูงเท่าไหร่ เราต้องมาดูว่าตอนนี้เนื้อจอกับพื้นห้องของเราอยู่ห่างกันกี่เซนก่อนครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าลูกค้าใช้จอขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว ตอนนี้วัดจากพื้นจนถึงเนื้อจอครับ ได้ หกสิบ เซน เราก็มาดูตารางนะครับ จากตารางจะเห็นว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว เราจะต้องวางโปรเจคเตอร์ นับจากฐานถึงเนื้อจอห่าง สี่สิบสาม เซน เราก็เอา หกสิบ มาลบ สี่สิบสาม นะครับ ผลลัพธ์ออกมาได้ที่ สิบเจ็ด เซนนะครับ ซึ่งหมายความว่าเราจะต้องหาฐานหรืออะไรก็ตามมาวางโปรเจคเตอร์ให้สูงจากพื้น สิบเจ็ด เซนครับ ในที่นี้ผมก็จะแนะนำให้ซื้อขาตั้งที่ สิบห้า เซนนะฮะ เพราะว่ามันสามารถหมุนปรับระดับได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนก็จะพอดีครับ คือถ้ามันเตี้ยกว่านิดหน่อยเรายังสามารถหาจานรองหรืออะไรมาหนุนให้มันสูงขึ้นได้ครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราซื้อขาตั้งที่สูงเกินไป ความลำบากก็จะมาเยือนนะ เราอาจจะต้องยกจอให้มันสูงขึ้นแทนครับ ซึ่งมันลำบากกว่าเยอะเลยครับ
คือตอนนี้ข้างล่างอ่ะมัน ข้างบนมันมันกว้างกว่า ข้างบนมันกว้างกว่าข้างล่าง เพราะงั้นเนี่ยเราจะต้องยกด้านหน้าเครื่องให้มันสูงขึ้น ปุ๊บอย่างนี้ เพื่อให้มันเสมอกัน ทีนี้เรามีไอ้ตัวนี้ปรับ เราก็หมุนให้ขาตั้งอันเนี้ยสูงขึ้น เนี่ยตอนนี้สังเกตคือมันล้นล้นจอออกไปนะครับ ถ้าล้นจอหมายความว่าเราจะต้องขยับเครื่องให้เข้าใกล้มากขึ้น มันจะได้เล็กลง แนะนำว่า ให้ค่อยๆขยับเครื่องเข้าไปใกล้ๆนะครับผม ถ้าสังเกตตอนนี้คือด้านขวา มีความป้านมากกว่า เราต้องหมุนเครื่องไปทางซ้ายนะครับ หมุนเครื่องไปทางซ้ายนิดหนึ่งอ่า ประมาณนี้ พอด้านบนมันตรงแล้ว เราก็ค่อยๆขยับเครื่องออกมานะครับ ขยับเครื่องออกมานะครับ
เมื่อเราขยับจนได้ระยะที่ใกล้เคียงนะครับ ก็คือให้มันเลยขอบจอสักนิดนึง แล้วเราค่อยมาตบด้วยคีย์สโตนอีกทีครับ
อันนี้คือสี่ point ส่วนอันนี้คือแปด คือปรับแปดจุดกับปรับสี่จุด ถ้าปรับสี่จุดเนี่ยก็คือปรับปรับแบบ หยาบๆหน่อย เนี่ยครับ ถ้าส่วนที่เลยเรากดลงได้ สี่จุด แต่ถ้าปรับ แปด จุดมันจะมีตรงกลางเพิ่มขึ้นมา ลองสังเกตที่มุมขวาบนนะครับ ว่าตอนนี้มันเลยเนื้อจออยู่ เนี่ยมุมขวาบนมันเลยอยู่ ทีนี้เราก็ต้องกดรีโมทเลื่อนมาที่มุมขวานะครับ แล้วก็กดเม็ดกลางทีหนึ่ง แล้วเราก็เลื่อนตบตบ เนี่ยครับ จนมันเข้ามาได้ครับ นี่ครับ เมื่อเราปรับ keystone เสร็จแล้วนะครับ ให้กด back ครับ แล้วไปที่โฟกัสนะครับผม ปรับโฟกัสเนี่ย ให้เรากดไปทางขวาสุดก่อนนะครับ ให้มันเบลอสุดๆไปก่อนพอเรากดปุ่มลูกศรขวาจนมันเบลอสุดๆแล้วนะครับ ตอนนี้เบลอละ เราค่อยกดปุ่มซ้ายกลับเข้ามา จนมันชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ กดค้างเอาไว้เลย เห็นไหมฮะ มันจะชัดขึ้นนะครับ โอเคครับ ให้มันกลางๆอะครับผม ว่าให้มันชัดพอๆกันก็เป็นใช้ได้แล้ว
เสร็จแล้วการปรับที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับ เราจะต้องมาเลือกช่อง Input ที่เราเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้าโปรเจคเตอร์ Formovie เมื่อกี้นะครับ ในที่นี้เราเสียบไว้ที่ช่อง สาม ใช่ไหมฮะ แล้วก็กดไปที่ช่อง สาม เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาในหน้าที่เราเสียบเครื่องเล่นหรือว่า เอ วี อาร์ ไว้นะครับ ให้เรากดปุ่มฟันเฟืองที่รีโมทนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ Setting เสร็จแล้วก็เลื่อนไปที่ Device Preference นะครับ เลือกคำว่า Input นะครับ แล้วก็ไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ อี ดี ไอ ดี Version นะครับ ค่า Default ของโรงงานจะเป็น Auto อยู่นะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเป็น อี ดี ไอ ดี สองจุดหนึ่ง นะครับ ไม่งั้นเวลาเราดูหนังที่มันเป็นคอนเทนต์ เอช ดี อาร์ นะครับ มันจะไม่ทิกเข้าโหมด เอช ดี อาร์ ให้ครับ